ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกัน อีกครั้งนะครับกับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ว่า คลิปนี้ครับผมพาเพื่อนๆนะครับจะพาเพื่อนๆไปรับชมเหรียญอะไรนะครับ เราไปส่องกันครับว่า เหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆไปติดตามรับชมณขณะนี้นะครับคือเหรียญปีพ.ศ.ไหนนะครับไปติดตามกันครับ นะครับผม เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับ ผมถือว่า เหรียญที่ผมได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังครับเป็นเหรียญแปลกนะครับ มีเหรียญแปลกนะครับ ที่แตกต่างจาก เหรียญปกตินะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับเหรียญนะครับปีพ.ศ. 2549 นี้นะครับ มาดูจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญนะครับอยู่ที่ 128,903,000 เหรียญนะครับ สำหรับปีพ.ศ. นี้นะครับ ผมไม่พูดถึงราคานะครับเพราะว่าแต่ละคนมาถามผมว่า ราคาเนี่ย คนรับซื้อขายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมมา ให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมก็คือมาชมเหรียญแปลกดีกว่านะครับผม ส่วนมากเพื่อนๆที่ เป็นนักสะสมนะครับ จะชอบเกี่ยวกับเหรียญแปลกมากกว่าเหรียญปกตินะครับ ไปชมกันครับว่าเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2549 นี้นะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมถือว่าเหรียญ2เหรียญนี้เป็นเหรียญหลุดบล็อกนะครับ ดูลักษณะนะครับ ความแตกต่างนะครับตรง ลอลิงก็ได้ครับลอลิงนะครับ นี่คือเหรียญที่หลุดบล็อกนะครับ เหรียญด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายคือเหรียญนี้นะครับลอลิงนะครับ ขอบของเหรียญ ด้านในนะครับ จะ ไม่เต็มนะครับ และ เหรียญด้านขวามือนะครับ ตรงลอลิงเห็นไหมครับ เป็นขอบเต็มนะครับ นี่คือเหรียญที่ หลุดบล็อกแบบ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สำหรับบล็อก ที่เขาทำขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าเหรียญบล็อกเดียวกันแต่ว่า ความสมดุลครับความสมดุลของเหรียญนะครับสองเหรียญนี้ไม่เหมือนกันนะครับ และก็มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ตรงวัดอรุณราชวรารามนะครับ เหรียญที่ผมได้มานะครับคือเหรียญด้านขวามือนี้นะครับ รู้สึกว่านะครับจะถูกกระทำหรืออะไรสักอย่างนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแปลกแล้วครับแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญสมดุล เหรียญ ผิดสมดุลนะครับ กับบล็อกที่เขาทำขึ้นมานะครับเหรียญผิดสมดุลนะครับ ลักษณะเหรียญผิดสมดุลก็คือจะเป็นลักษณะ เหมือนเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ ขอบเหรียญด้านในนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ ถามว่ามีมูลค่าไหมถามว่า มูลค่าก็อยู่ที่10 บาทนะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะเกณฑ์ราคาเองได้นะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมกับ ของเก่าของ องค์รัชกาลนะที่9ของเรานะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ บล็อกอาจจะมีปัญหานะครับเขาเรียก coin error นะครับ นะครับ coin error คือเหรียญที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับบล็อกที่เขาผลิตขึ้นมา ของกรมธนารักษ์นะครับ ผมจะไม่พูดถึงราคานะครับ แต่ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ เพื่อนๆจะมา ขายเหรียญให้ผมหรือว่า ถามผมเกี่ยวกับรายละเอียด เกี่ยวกับร้านที่รับซื้อนะครับผมไม่มีให้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับซื้อเหรียญแล้วก็ไม่มีการซื้อขายเหรียญนะครับ แต่อยากจะให้เพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับ ลักษณะ เหรียญแปลกนะครับ เพื่อนๆชอบใจในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้นำ คลิปดีๆและคลิปแปลกๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ